กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ signo E-Sport Channel นะฮะ วันนี้เนี่ยอยู่กันอีกหนึ่งคลิปก็คือเป็นคีย์บอร์ดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นถ้าดูหน้ากล่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะ คล้ายกันเลยนะครับ แต่จะมีจุดที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น เค บี เจ็ดสองห้า เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะฮะรุ่นนั้นจะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดปุ่มยางราคาประหยัดนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาพร้อมๆกันนะฮะ แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ สาม ระบบนะครับ เออ เป็นปุ่มยางเหมือนกันนะ ปุ่มยางเหมือนตัว เจ็ดสองห้า เลยนะฮะ แต่ว่าเป็น สาม ระบบนะฮะ ในราคาประหยัด เออ นะฮะ ชื่อรุ่นของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือ เค บี เจ็ดสองหก นะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือ exodus นั่นเอง อ่า รุ่นก่อน เจ็ดสองห้า ใช่ไหมอ่า Exodia นะครับ รุ่นนี้ เจ็ดสองหก exodus ครับผม รายละเอียดเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบอกไว้บ้างนะครับ รวมถึงสเปคต่างๆด้วยนะฮะ อ่ะ ไปอ่า นะครับ ในส่วนของตัวกล่องนะ ก็จะมีมาด้วยกันสองเฉดสีนะครับก็คือตัวสีขาวเนาะ ก็จะตัวกล่องออกเป็นเทาๆดำๆนะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยกล่องก็จะเป็นสีขาวด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเป็นตัวกล่องสีขาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัว เจ็ดสองห้า เนี่ยแอดให้ดูตัวกล่องดำไปแล้วนะฮะ ทีนี้ตัว เจ็ดสองหก ก็ดูสีขาวไป หน้ากล่องนะครับ ก็มีเขียนไว้ชัดเจนด้านล่างนะครับ ว่าเป็น เค บี เจ็ดสองหก บี แอล เค นะครับ สำหรับตัวสีดำเนาะ ก็คือ Black นั่นแหละนะครับอีกชื่อหนึ่งก็คือ exodus นะฮะ จะมีเขียนไว้เลยนะ ตัวแดงๆข้างล่างนะครับ Wireless Gaming Keyboard นะครับ ส่วนทางด้านด้านขวานะครับ ด้านขวาของคลิปเนี่ยนะครับ อันนี้จะมีระบุสวิตช์ของคีย์บอร์ดไว้นะครับ ก็คือจะเป็น Rubber Dome Switch นะฮะ ก็คือปุ่มยางนั่นเองนะฮะ ปุ่มยางเหมือนคีย์บอร์ดปกตินะฮะ ก็คือสวิตช์ประเภทนี้ใครที่ตามหาเสียงเงียบๆเนี่ยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครอยากได้เสียงเงียบๆไม่มีเสียงนะ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ ส่วนโหมดเชื่อมต่อนะครับ ด้านล่างเนาะจะมีเขียนไว้นะครับว่าเป็น tri mode นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเป็นบลูทูธนะฮะ แล้วก็ wireless นะครับ แล้วก็แบบเสียบสายนะฮะ ตรงนี้บลูทูธเนี่ยต้องแอบบอกก่อนเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ด้วยนะฮะ เออ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ Wi-Fi wireless เนี่ยนะครับ เออ รูปแบบไฟนะครับเป็น อาร์ จี บี นะ และที่สำคัญสินค้าตัวนี้อยู่ในหมวดหมู่ของ signo E-Sport นะฮะ ซึ่งก็จะมีการรับประกันด้วยกันทั้งหมด สอง ปีนะฮะ two year warranty เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังกล่องครับ ก็จะมีพวกการกด multifunction ต่างๆนะฮะว่าอะไรกดกับอะไรนะครับ ปุ่มนี้เป็นอะไรนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสเปคนะฮะ key switch ก็มีบอกไว้ชัดเจนครับว่าอ่ามันเป็น Rubber Dome Switch นะฮะ Key Press Lifetime คือการกดต่อปุ่มนะ อย่างที่บอกครับเป็นปุ่มยางกดได้ทั้งหมด สิบ ล้านครั้งนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว Mechanical หรือ Optical เลยนะ ถ้าเป็น Mechanical เนี่ยจะได้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ล้านครั้ง แต่ถ้าเป็น Optical เลยนะฮะ จะได้ หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลยที่เรามีนะครับ ส่วนตัว key นะฮะ คีย์บอร์ดจะเป็น หนึ่งร้อย คีย์นะฮะที่เป็น หนึ่งร้อย คีย์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม เราเอามารีวิวก่อนนะฮะ รูปแบบไฟนะครับ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็จะเป็น Lighting Effect เนี่ยคือ เก้า โหมดนะฮะ ปุ่มมัลติมีเดียมี หก คีย์ Anti Ghosting ได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้กดได้ทั้งหมดทั้งคีย์บอร์ดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดแบบ Rubber Dome นะครับ ข้อจำกัดมันก็เลยจะมีค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ ส่วน Connectivity เนี่ยนะครับ ก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะฮะ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็คือ Wireless นั่นเอง ส่วนอันท้ายเนี่ยก็คือ Wire นะฮะ Wire ก็คือแบบต่อสายนะฮะ เออ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีความจุเป็นแบตลิเธียม สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ นี่มีบอกไว้ว่าคุณสามารถใช้งานแบบปิดไฟนะ ได้ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเปิดไฟได้ ยี่สิบ ก็เหลือๆเลยนะ เลิกใช้ก็ชาร์จอะไรแบบนี้นะครับ ใช้เวลาชาร์จจนเต็มเนี่ยทั้งหมดแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ จุดเชื่อมต่อนะ ก็จะมี ยู เอส บี receiver นะครับ กับ Type C นะฮะ สายที่แถมให้เป็นสายแบบไนลอน cord นะครับ สายถักนะ เออ มีความยาวทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดแปด เมตร ก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตรนะ เกือบ สอง เมตรนะ ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็จะเป็น dimension นะ ก็คือขนาดของตัวคีย์บอร์ดและน้ำหนักนะฮะ เออ นะครับ น้ำหนักก็จะมีเขียนไว้ว่า หกร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ ด้านล่างเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกล่องของมันที่ระบุสเปคไว้นะครับ เออ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะฮะ ว่ามีอะไรยังไงนะฮะ อ่า อันนี้ที่แกะจะเป็นคีย์บอร์ดสีดำนะครับ ก็เปิดมาเนาะ ก็จะเจอนี่เลยครับ เป็นแผ่นสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์เอากลับหัวนะฮะ แผ่นสติกเกอร์ signo E-Sport นะครับ เอาก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ นี่เลย ใบรับประกันนะครับ ซึ่งสินค้าในหมวดหมู่ของ E-Sport นะครับ มีรับประกันให้ สอง ปีนะครับ ก็จะมีใบรับประกันนะฮะ แล้วก็คีย์บอร์ดจะถูกใส่มาในถุงสีขาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมา ส่วนสายนะครับ สายมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเปิดออกได้นะฮะแล้วมันจะอยู่ข้างล่าง นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเอาตัวสีขาวออกมาด้วยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือคีย์บอร์ดที่นำออกมาจากกล่องนะฮะ ซึ่งก็จริงๆในกล่องมีอยู่แค่เป็นตัวคีย์บอร์ดกับสายนะฮะ ถ้าไม่นับใบประกันกับสติกเกอร์เนาะ ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนี้นะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆเนาะ สีดำก็จะเป็น อ่ารูปแบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นสไตล์แบบปุ่มจมนะ ปุ่มจมนะครับ ปุ่มจมทั้งขาวและดำนะ อ่าส่วนของความพิเศษของมันเลยก็คือในส่วนของตัว keycap นะครับ สีคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ พื้นของคีย์บอร์ดถ้าเป็นสีดำเนี่ย ตัว body มันก็เป็นดำเลยนะฮะ แต่ว่า keycap เนี่ยจะถูกใช้ keycap ให้เป็นสีเทานะครับ สีเทาแซมด้วยดำและมีแดงครับ เป็น three tone นะครับสามโทนนั่นแหละนะครับ ส่วนสีขาวนะครับ ตัว body มันเนี่ยนะครับ เป็นขาวล้วนเลยนะครับ แล้วก็จะถูก ใช้ keycap ให้เป็นสีขาวแซมด้วยสีเทาและมีสีแดงนะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดก็สองสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแอดให้ดูเป็นตัวสีดำดีกว่านะฮะ เออ สีดำมันเห็นชัดดี นะฮะ อ่ะนะครับ ให้ดูอย่างนี้นะ ดีไซน์อย่างที่บอกครับ เป็นสไตล์แบบปุ่มจมลงไปนะฮะ เนี่ยดูนะ นะครับ ปุ่มมันจมลงไปนะครับ แบบนี้ อ่า ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีจุดที่เป็นจุดเสียบสายนะครับ ตรงนี้สาย Type C ที่มีมาให้เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ เพื่อเสียบเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ จะเป็นการชาร์จแบตและก็สามารถใช้โหมดสายได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดนะครับ แค่ปิดเปิดเท่านั้นนะครับตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมเออนะครับ on off เนี่ยนะ ข้างล่างนะ ข้างล่างตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะมีการเลื่อนมาให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดนะครับ และจะมีที่ปรับระดับให้ สอง จุด ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งสูงสุดนะครับ แบบนี้ หรืออีกหนึ่ง step ก็คือแบบขาเล็กนะ มันก็จะ สูงไม่มากนะครับ อันนี้ เออ อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น สาม ระบบเนาะ Bluetooth Wireless สายเนาะนะครับ แน่นอนนะครับ Wireless ก็จะต้องมีตัว Receiver เนาะ Receiver จะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะ เปิดขาออกมานะครับ มันจะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะ อันนี้คือตัว ตัว ยู เอส บี รับสัญญาณ ไร้สายนะครับ อันนี้นะ มันจะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ ในกรณีที่เผื่อเราบางทีพกไปไหนนะครับ เออบางคนซื้อไปบางทีอาหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะ มันอยู่ในนี้นะ เออเดี๋ยวเราจะมา อ่า โอเค เราพูดถึง keycap กันก่อนนะครับ keycap เนี่ย <coughs> ฟอนต์นะฮะ ถูกทำให้เป็นฟอนต์แบบตัวหนังสือหนาเห็นไหมฮะ เหมาะสำหรับคนที่อาจจะ ตาไม่ค่อยดีนิดหนึ่งนะ ตัวนี้มองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มี volume มาให้นะครับ ตัว knob ตัวแบบหมุนปรับ volume ได้นะครับ เออ มีให้ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าไปดูกับตัว เจ็ดสองห้า นะครับ จะไม่มีตัวนี้นะฮะ จะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับ และในส่วนของ ไฟนะครับ ไฟเดี๋ยวเราเปิดคีย์บอร์ดก่อนนะฮะ เออ นี่นะ เห็นไหม นะครับ ไฟจะเป็นในรูปแบบ อาร์ จี บี อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีซอฟต์แวร์ให้ปรับแสงสีไฟนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดสามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะฮะ และกดแท็บนะครับ แท็บอยู่ฝั่งไหน โอเค กด เอฟ เอ็น นี่นะ กด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะฮะ แล้วก็กดแท็บ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ นี่ เหมือนตัว เจ็ดสองห้า เลยนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ เออ เนี่ยนะครับ อ่า นะฮะ ถ้าจะปิดไฟนะฮะ กดที่ตัวคอคนตรงนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูปไฟอยู่นะ นี่คือปิดเปิดนะครับ แล้วคุณสามารถรีเซ็ตคีย์บอร์ดนะครับ รีเซ็ตแล้วนะ เออ กดอีกทีอ่ะ ประมาณ สาม วินะครับ เออ ก็ไฟกระพริบเนี่ยคือคีย์บอร์ดถูกรีเซ็ตนะฮะ อ่า แล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไฟตรงนี้นะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่นะฮะ มองเห็นไหมตรงนี้นะ อันนี้คือ คีย์บอร์ดกำลังอยู่ในโหมดบลูทูธนะครับ เออ คีย์บอร์ดกำลังอยู่ในโหมดบลูทูธนะ เออ เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงกดกันดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็น แบบปุ่ม ยางนะ เสียงกดจะเบามากเนี่ย เราลองกดนะ นี่นะ ได้ยินไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะครับ ในในไมค์เนี่ยนะฮะ อาจจะได้ยินแหละ แต่ว่ามันเบานะครับ อันนี้ถือว่าเบาเลยนะ พอแอดกดอย่างเงี้ย เสียงมันยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ เออ เนาะ เหมาะสำหรับใครที่อยากได้เสียงเงียบๆนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้นะครับ อันนี้นะ เออ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อแต่ละโหมดกันนะครับ เดี๋ยวแอดขอวางลงนิดนึง อย่างที่บอกครับตอนนี้เราเราอยู่ในโหมดของ เอ่อ Bluetooth เนาะ ไฟตรงนี้ก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ นะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะ วิธีการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนได้โดยการปุ่มกดปุ่ม เอฟ เอ็น เนี่ยนะครับ บวกกับตรงนี้เลย Q W E R T นะครับ คล้ายๆรุ่น เจ็ดห้าหนึ่ง นะฮะ ลองดูใกล้ๆนะ นะ จะมีบอกไว้อยู่ว่า ตัว Q เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า บี ที หนึ่ง นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนะ น่าจะเห็นแหละนะครับ ส่วน W เนี่ยเป็น บี ที สอง E เป็น บี ที สาม R เนี่ยเป็น สองจุดสี่ จี นะฮะ ส่วน T เป็นเขียนว่า ยู เอส บี ก็คือโหมดสายนั่นเองนะครับ เออ นะครับ วิธีการเปลี่ยนแต่ละโหมดก็คือให้เรากด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่โหมดนั้นๆเลยนะครับ ซึ่ง Bluetooth เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม Channel นะฮะ แล้วก็ Wireless หนึ่ง Channel สายอีกหนึ่งช่องทางก็คือทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ ห้า อย่างนะฮะ แต่ Bluetooth เนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่หนึ่ง Channel ไม่สามารถใช้ได้สาม Channel ในเวลาเดียวกันนะนะครับ ถ้าเวลาจะเปลี่ยนใช้ก็แค่กดสลับ Channel เท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวแอดจะลองกดไปที่ เอฟ เอ็น ตัว Q นี่นะฮะ เอฟ เอ็น ตัว Q นะ นะครับ อันนี้คือมันอยู่ในโหมดบลูทูธที่หนึ่งอยู่แล้ว ให้ดูไฟตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะ ถ้าเราต้องการที่จะจับคู่นะครับ ให้เรากด เอฟ เอ็น Q ค้างไว้นะครับ อ่า จะสังเกตว่าไฟตรงรูปแบตเตอรี่นะฮะ ตรงนี้นะ กระพริบเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ให้เราไปดูในอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อนะฮะ ให้ขออนุญาตให้ดูในโทรศัพท์แล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากที่เรากด เอฟ เอ็น Q เพื่อให้ไฟกระพริบเร็วขึ้นนะ ลองดูในโทรศัพท์นี่นะครับ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย มีเขียนว่า signo kb-726 เป็น บี ที ห้าจุดสาม กับ บี ที สามจุดศูนย์ ซึ่งมันมีให้เลือกด้วยกันทั้ง Bluetooth ห้าจุดสาม และ Bluetooth สามจุดศูนย์ นะฮะ เออ เราก็เลือกเป็น ห้าจุดสาม ไปนะฮะ เนี่ย กดเลือกไปนะครับ ปึ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าจับคู่นะ นะครับ กดจับคู่ไป ก็เท่านี้ก็คือจับคู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปพิมพ์ อ่า นี่นะครับ หลังจากที่แอดกดเชื่อมต่อจับคู่มาแล้วนะครับ ในอันนี้คือ เดี๋ยวจะลองพิมพ์นะ เห็นไหม ติดอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็คือบลูทูธ อันนี้แอดต่อโทรศัพท์นะ ถ้าคุณจะใช้กับคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็วิธีเดียวกันครับ คือเปิดบลูทูธทั้งอุปกรณ์ที่จะใช้นะฮะ แล้วก็กด Channel ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราอยากจะกดเปลี่ยนเป็นบลูทูธสอง เราก็แค่กด เอฟ เอ็น บวก W นะฮะ เลือก Channel ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็กด เอฟ เอ็น บวก W ค้างเพื่อให้ไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะ นี่นะ นะครับ กด เอฟ เอ็น นะครับ บวก W นะ ตอนนี้คือแอดเชื่อมโทรศัพท์อยู่นะ มันก็เลยไม่กระพริบ มันก็จะติดค้างแบบนี้นะ ถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมอุปกรณ์ที่สองนะ เรากด W แบบนี้นะครับ เห็นไหม ไฟมันจะกระพริบเป็นสีม่วงนะครับ กระพริบอย่างนี้คือถ้าคุณหาในอุปกรณ์จะยังไม่เจอนะ เราจำเป็นจะต้องกด เอฟ เอ็น ดับเบิลยู ค้างไว้นะครับ อ่า เพื่อให้ไฟมันกระพริบเร็วขึ้นเห็นไหมฮะ และให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะไปขึ้นในอุปกรณ์ที่ท่านต้องการจะจับคู่นะครับผม เออ นะ ส่วนโหมดที่สามก็เหมือนกันครับ กดเลือกไปที่ตัว E เนาะ Bluetooth สาม เออ ก็จะกระพริบเป็นสีฟ้าไหมนะครับ เออ นะครับ กระพริบไม่เร็วมาก พอเรากดค้าง อ่า มันก็จะกระพริบเร็วนะครับ ส่วนวิธีการใช้ เอ่อ เจ้าตัวไวเลสนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ สองจุดสี่ นี่นะครับ มันจะกระพริบเป็นสี เป็นสีเหลือง แล้วก็ให้เราเอาตัว ยู เอส บี นี่ครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ที่จะใช้งาน หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แล็ปท็อปนะฮะ ไฟตัวนี้ก็จะหยุดนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ ส่วนโหมดสายนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเสียบสายเนาะ ก็เลือกไปที่ตัว T ครับ เห็นไหม ไฟมันจะนิ่งเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ทั้งหมด สาม รูปแบบในการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้นะ ใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เออ ในส่วนนี้นะครับ หรือทักเข้ามาที่แฟนเพจก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว เค บี เจ็ดสองหก exodus นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว เค บี เจ็ดสองหก exodus นะฮะ สเปคเหลือๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเนาะ ราคาประหยัดนะครับ คีย์บอร์ดเงียบๆนะฮะ เหมาะสำหรับเล่นกลางคืนได้เนาะ เสียงไม่ดังนะฮะ แล้วก็เป็นสามระบบด้วยนะฮะ ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม เนาะ ใครสนใจก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ทั้งทางออนไลน์และทางออฟไลน์นะ ตามศูนย์ไอทีทั่วไปนะฮะ มีขายอย่างแน่นอนนะครับ ราคาไม่ถึงพันเลย เหลือๆเลยนะครับตัวนี้เนาะ สนใจก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เออ นะ สำหรับเจ้าตัว exodus kb-726 นะฮะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ